ทหารผ่านศึกตั้งขบวนมอบดอกไม้ให้กำลังใจ บิ๊กทิน สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก่อนเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากชายแดนใต้ ที่ทำการพรรคเพื่อไทยช่วงเช้าที่ผ่านมากลุ่มทหารผ่านศึก โดยองค์การทหารผ่านศึกสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางมารอให้การต้อนรับและแสดงความยินดี กับนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมมอบดอกไม้ให้กำลังใจหลังเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยตัวแทนกลุ่มทหารผ่านศึกได้ยื่นหนังสือข้อเสนอแนะต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในเรื่องเงินช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ไปรบและบาดเจ็บ เงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึก และพรบผลการประชุมคณะกรรมการทหาร ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับหนังสือข้อเรียกร้องและข้อเสนอแนะดังกล่าวไว้ หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎด้วย ทั้งนี้นายสุทินได้ใช้รถยนต์ประจำตำแหน่ง หมายเลขทะเบียน แปด กพกรุงเทพมหานคร ซึ่งก่อนหน้านี้ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้ใช้รถยนต์ประจำตำแหน่งคันดังกล่าว เนื่องจากใช้รถยนต์ประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี